ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเองเนาะเราก็จะเล่นกันทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็อาจจะถือเป็นเดือนๆนะอันนี้มันอยู่ที่การวางแผนนะครับเพื่อนๆก็ลองติดตามคลิปเนาะมาจะลงให้ทุกวันเสาร์นะครับสำหรับรายการนี้ แต่เมื่อวานต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลง รุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะสำหรับคนที่ติดตามเนาะอาจจะแบบอยากรู้ว่าเอ๊ะมันตัวที่เราถืออยู่เนี่ยสัปดาห์หน้ามันจะไปได้ไหมหรือยังไงนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทบกันในวันจันทร์นะครับ ส่วนหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า สำหรับมาร์กเองนะครับมาร์กถือว่าปิดรอบในเดือนธันวาแล้วนะเพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยมันซบเซาเหลือเกินเงียบเหงานะครับอาจจะได้กำไรไม่เยอะมาก อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าช่วงปลายปีคนเขาก็จะเล่นกันน้อยลงนะครับเพราะเขาจะไปเจอกันในปีหน้า แต่ถ้าใครที่อยากจะถือหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นี้ต่อในสัปดาห์หน้าถือว่ายังเล่นได้นะครับเพราะว่ามันยังเป็นเดือนธันวาอยู่เนาะแต่ถ้าจบเดือนธันวาตัวไหนที่ต้องคัด ออกไปนะครับเราไม่ให้ไปต่อแล้วตัวนี้พอแล้วมันขึ้นมาเยอะแล้วเกิน value มันไปนะครับตัวไหนที่เอ้ยมันยัง run trend ยังไปต่อได้ตัวนี้มาก็จะบอกในคลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวตลาดเซ็ตกันนิดหนึ่งนะครับ ตลาดเซ็ตวันนี้นะครับถามว่าเป็นยังไงนะในมุมของม้านะครับม้ามองว่า น่าจะมีการพักฐาน ไม่รู้สิรู้สึกว่า พอมันเป็นแท่งที่เป็นแบบ ไอตัว dark tower ตัวเนี้ยคือแท่งที่กินไปครึ่งเกินครึ่งแท่งอะไม่ว่าจะแทงไส้หรือไม่แทงไส้นะ ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่นะเปิดมาอีกวันหนึ่งเนี่ยมันชอบจะทิ้งราคาลง เดี๋ยวแบบหาตัวอย่างให้ดูก่อน อย่างเช่นประมาณแท่งนี้นะครับที่เปิดวันถัดมาก็จะทิ้งลงนะครับเพราะว่าเนี่ยสองแท่งเนี้ยมันพอๆกันเนาะ แต่ว่า มันยังเล่นอยู่ในกรอบนี้แหละนะครับในมุมม้ามองว่ามันยังเล่นอยู่ในกรอบนี้ดังนั้นเวลาวันไหนย่อตัวไหนที่เราเฝ้าอยู่เนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสนะครับจริงๆจริงๆถือว่าเป็นโอกาส เนาะก็ไปดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรก WINMED ตัวนี้ ใครที่ take profit ออกไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ เนาะเพราะว่ามาร์กก็ take ไปแล้วเหมือนกัน ตรงนี้นะครับ เรามารับที่ 5.8 ถูกไหม เพราะเนี่ยอันนี้คือวันแรกที่เราทำการบ้านกันตั้งแต่วันที่1นะครับเราถือกันเลยวันแรก พอวันที่เขาขึ้นมาตรงนี้ถามว่ามันใกล้แนวต้านนะครับใครที่ อาจจะคิดว่ามันน่าจะไปถึง 5.3 นะครับ ตรงนี้ถามว่ามันจะไปถึงเร็วๆนี้ไหมม้ามองว่าไม่นะเพราะว่า1คือ เท่าที่เห็นทรงเขาครับ ถ้าเราที่เฝ้าหุ้นของเราบ่อยๆเราจะรู้ว่าทรงมันเป็นยังไงเนาะตัวเนี้ย พอ pattern นี้ครับ pattern แบบ กินทั้งแท่งอย่างเงี้ย มาก็จะ take ขายตรงนี้เลยประมาณ 6.15 นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ take ไปเนาะ ถามว่าได้กำไรเท่าไหร่ WINMED มาได้แค่ 2% นะครับถือว่าได้ไม่เยอะเนาะแต่ว่าปิดรอบได้สำหรับ WINMED นะครับเดี๋ยวเรา เดือนหน้าเนี่ยมาก็จะไปเล่นตัวใหม่นะครับ WINMED อาจจะถ้าจะเด้งก็ปล่อยเขาเด้งไปนะค่อยมาวางแผนกันใหม่นะครับ ส่วนหนึ่งเหตุผลที่จบรอบใน WINMED ทำไมถึงไม่ให้ไปต่อนะครับเพราะว่าทรง WINMED นี่ครับ ทรง WINMED มันเริ่มเป็นขาลงต้องพูดอย่างนี้ ถึงแม้ pattern ตัวนี้จะกลับตัวเป็นขาขึ้นก็จริงแต่ถ้าทั้งก้อนเนี้ยมามองว่า มันน่าจะ sideway ไปอีกสักพักหนึ่งเนาะก็เลยเอาออกนะครับสำหรับตัว WINMED ใครที่แบบ อยากเล่นต่อยังเล่นได้นะเพราะว่า RSI ยังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัดเส้น70เนาะยังมี room ให้เล่นอีกเยอะ นะครับสำหรับตัว WINMED เนาะ ตัวต่อมา KTB ตัวนี้นะครับโอ้เป้าอยู่ไกลนะครับที่ตั้งไว้คือ14เนาะแต่ว่า สัปดาห์หน้าเพื่อนๆยังเล่นต่อได้นะสำหรับตัว KTB นะครับเพราะว่า1เคยคือ ใน อะไรนะ ตัวกระทรวงการเงินเขาประกาศแล้วเกี่ยวกับตัวอัตราพวก ดอกเบี้ยเนาะแล้วก็ พวกมาตรการในการช่วยเหลือพวกลูกหนี้ต่างๆเนี่ยมันออกมามันเอื้อแล้วกันให้คนพวก นักธุรกิจหรือว่าคนที่เขาแบบ มีหนี้นะครับได้พักชำระหนี้นู่นนี่นั่นนะมันก็เลยทำให้พวกแบงก์มันก็ยังถือว่าแข็งแกร่งนะครับ ตัว KTB ถามว่าม้าขายหรือยังตัวนี้ม้ายังไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าม้าคิดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยม้าถึงจะขาย ส่วนหนึ่งเลยถามว่าทำไมถึงมองว่าสัปดาห์หน้าถึงขายมันทรงมันจะต่างกับตัว WINMED ตรงที่ ตัวแบงก์มันยังมีข่าวที่ดีอยู่เนาะแล้วมาก็ยังมี room ให้เล่นนะมาก็เลยยังไม่ขายแต่จริงๆสัญญาณการขายมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ขายนะครับ ตัวนี้ยังถือว่าให้ไปต่อนะแต่สำหรับตัว WINMED เนี่ยมาถือว่าจบเนาะ SICT ตัวนี้เป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ ตอนที่เขาขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้รับนะครับมารับเอาแท่งนี้นะครับแท่งที่ 6.20 เนาะเป็นแนวรับที่เราตั้งไว้ แล้วก็วันนี้เขายืน 6.35 นะครับ สำหรับตัว SICT เนี่ย เราเล่นกันไปรอบหนึ่งแล้วเนาะอันนี้เป็นรอบที่2นะครับ รอบแรกเนี่ยได้กำไรไปที่SICT 5% นะครับตอนนี้ก็บวกอยู่แค่ 1.2 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะก็ อันนี้รอบที่2เดี๋ยวดูว่าสัปดาห์หน้าจะขายหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้เอาออกนะครับในปีหน้าเนาะปีหน้ามาอาจจะไม่ได้เล่นแล้วตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าพอแค่นี้นะครับสำหรับตัว SICT นะครับ แต่ว่าแนวรับแนวต้านยังเหมือนเดิมเนาะ Stop Loss นะครับอยากให้เพื่อนๆยกเลยนะครับไปที่ 6.10 เนาะถ้าหลุดตรงนี้เราต้องคัดเลยหรือว่าสัปดาห์หน้าจบเท่าไหร่ก็ปิดเท่านั้นแหละ นะครับสำหรับ SICT นะครับ ตัวต่อมา ASIAN นะครับ ASIAN หลายคนคงถามว่าขายหรือยังนะครับก็ตอบว่ายังไม่ขายเหมือนกันนะเพราะ ASIAN ถึงเป้าแน่นอนนะครับ 18.4 เนี่ยมามองว่าถึงแน่นอน ดังนั้นก็เลยอาจจะรอขายที่ 18.4 เนาะเพราะว่าต้านเราตั้งไว้แต่แรกนะครับ และถามว่าเดือนหน้าจะเอา ASIAN เข้ามาไหม ASIAN ถือว่าเดือนหน้าอาจจะนะครับมีสิทธิ์ที่จะเอาเข้ามาเพราะว่าหนึ่งคือทรง ASIAN เริ่มดีต้องพูดอย่างนี้แล้วก็อาหารที่ส่งออก มันก็มี มันได้กำไรค่อนข้างที่จะเยอะนะ คิดว่าน่าจะมีผลดีนะครับในปีหน้า เดี๋ยวรอวันที่1เนาะว่าจะไปยังไงแต่ว่าสำหรับมาร์กตัวนี้ให้ไปต่อนะครับ EPG นะครับตัว EPG เนี่ย ทิ้งไส้ลงมาแบบค่อนข้างแรงนะครับ แบบเนี้ยน่ากลัว นะครับทรงเนี้ยน่ากลัวเนาะ เพราะว่า1คือ ต่อให้ EPG จะเด้งนะครับในมุมมองของม้านะครับม้ามองว่า น่าจะใช้เวลาอีกสักพักเนาะ ถ้าใครที่จะถือยาวนะครับถือยาวเลยนะเน้นว่าถือยาวอ่ะก็ลองดูได้แต่ว่าถ้าเล่นระยะ1เดือนเพื่อทำกำไรเหมือนของมาร์กอ่ะ แล้วก็เหมือนวัตถุประสงค์ของรายการนี้นะครับที่บอกว่าเราจะถือหุ้นแบบสัปดาห์ เต็มที่ก็เดือนเนาะมันก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับดังนั้นตัว EPG เนี่ยสัปดาห์ของมาขายไปแล้วนะครับ ตรงแท่งนี้แหละแท่งที่เป็นโดจิแต่ถ้าใครที่ยังถือต่อนะครับก็รอไปลุ้นในสัปดาห์หน้าเนาะ ว่าจะถึง 11.4 ได้หรือเปล่า ต้องพูดอย่างนี้เลยนะว่า 11.4 จะถึงได้หรือเปล่าถ้าถึงได้ก็ลองดูนะครับ สำหรับตัวม้าไม่ให้ไปต่อแล้วนะครับสำหรับ EPG เนาะTACC ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับที่ ในสัปดาห์หน้าอาจจะไม่ได้ให้ไปต่อเนาะ แล้วก็ถามว่า ขายไปหรือยังนะครับมาขายไปแล้ว นะครับส่วนหนึ่งเหตุผลที่ขาย TACC นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ข่าวไม่ค่อยดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันนะว่า TACC ใครที่ไม่ได้มาดูตั้งแต่แรก TACC เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มเนาะไม่ว่าจะเป็นออคาเฟ่นะครับ Jungle Arabia Star เพื่อนๆสังเกตไหมว่าอุตสาหกรรมที่เขาทำเนี่ยมันจับกับธุรกิจอะไร นะครับและช่วงนี้ข่าวธุรกิจพวกไอ้กลุ่มนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับมันก็เลยทำให้ตัวหุ้น น่าจะขยับตัวได้ยาก แล้วก็ส่วนที่2คือการขยายสาขานะครับ ก็ปรับตัวตอนนี้ถือว่าน้อยถดถอยลงค่อนข้างเยอะเนาะมันมี แต่ถามว่าไม่ใช่หุ้นที่ไม่ดีนะมันเป็นหุ้นที่ดีอยู่แต่ว่าแค่ มันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่เราน่าจะเข้าเล่นเนาะเพราะว่าทรงเนี้ย มันน่าจะเป็นไซด์เวย์ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับมันน่าจะเป็นไซด์เวย์อีกสักแบบ สักพักใหญ่อ่ะน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ นะครับดังนั้นม้ามองว่ากรอบมันเล็กไปเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นนะครับในรูมนี้ สำหรับตัว TACC นะครับมาก็ขออนุญาตปล่อยนะครับตัวนี้ออกไปเนาะ ตัวแรกที่เอาออกก็คือ WINMED นะครับ ตัวSICT เนาะจบรอบ EPG นะครับ TACC ประมาณนี้นะครับตัวถัดมา ORI นะครับ ORI เนี่ย เหตุผลที่เขาลงขนาดนี้ส่วนแรกเลยนะครับเพราะว่า เขา แตกธุรกิจลูกออกมานะครับตัว BRI เนาะเป็นธุรกิจลูกของ Origin เลยเน้นๆนะครับมันก็เลยทำให้ นักลงทุนเขากังวลว่าตัวของ Origin เนี่ย พวกผลประกอบการผลอะไรพวกนี้มันจะหายไปนะครับถามว่ามันมีสิทธิ์ที่จะหายไปไหมมีแน่นอนอันนี้มีแน่นอนเพราะว่าการที่เราเสียรายได้ ถึงแบบ 20 ถึง 25% ของพอร์ตเราอะมันก็ทำให้รายได้มันต้องถดถอยอยู่แล้วนะครับ แต่ตัว Origin นะครับที่เราเอาเข้าที่มาร์คเข้ามารับกับเพื่อนๆเนาะตรงนี้มาร์คขายไปแล้วนะครับสำหรับตัว Origin ได้ไปทั้งหมด 2% นะครับสำหรับ Origin นะแล้วก็มารับเอาตอนนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็จบรอบไปด้วยราคาที่ติดลบ 3% นะครับถือว่าตรงนี้มาขาดทุนนะ ขาดทุนไป 1% นะครับ หนึ่งคือพอมันย่ออ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ย ทรงกราฟมันยังได้เว้ยมันยังไปเว้ยเราก็เลยเข้าไปรับนะ แต่พอรับเสร็จเดี๋ยว มันอาจจะจบรอบของมันแล้วหรือเปล่าไม่รู้เราก็เลยบิดไปนะครับประมาณนั้นเนาะมันก็เลยทำให้จริงๆตัว Origin ยังเป็นตัวที่ดีครับธุรกิจยังไปได้เนาะ ต้องบอกอย่างนี้ เวลาดูหุ้นอสังหามันจะมี2แกนนะครับเขาเรียกว่าแกนตั้งกับแกนนอนแนวราบกับแนวสูงนะครับแนวราบเนี่ย Origin จะไม่เยอะ หมายความว่าแนวราบจะเป็นพวกบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมพวกนี้เขาเรียกแนวราบนะครับ ส่วนแนวตั้งเขาเรียกคอนโดนะครับ Origin เขาจะไปเน้นหนักที่คอนโดเนาะดังนั้น พอ วิกฤตโควิดนู่นนี่นั่นอ่ะมันทำให้พวกแนวราบเนี่ยคนซื้อเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้เกินเป้านะแต่ซื้อไม่ลดลง ถ้าเทียบกับแนวตั้งพวกคอนโดครับ คนแบบเข้าซื้อลดลงเห็นได้ชัดเลยนะครับดังนั้น Origin ก็ ทรงๆเนาะแต่มาว่าราคาเนี่ยดีนะ <laughs> ไม่รู้สิจะได้กลับมาใส่อีกรอบไหมไม่รู้แต่ว่าราคานี่ดีนะครับ อาจจะรอเขาย่อลงมาก่อนเนาะแล้วค่อยว่ากันของมาหมดรอบแล้วนะครับสำหรับตัว Origin เนาะ WHA WHA เนี่ยอย่างที่บอกว่ามารอรับที่ไม้2ตรงนี้ที่ 3.40 นะครับ ตัว WHA ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ ปีหน้าเนี่ย น่าจะมีการ อัพขึ้นมานะครับ จริงๆ Mark List หุ้นที่น่าจะได้ผลประโยชน์ในปีหน้าไว้แล้วนะครับประมาณ6ตัว เดี๋ยวเอามาทำการบ้านให้นะครับแยกเป็นอีกคลิปแยกอีกทีหนึ่งเนาะ แต่แอบบอกก่อนแล้วกันว่า WHA เป็นตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในนั้นเนาะเหตุผลเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แต่ว่าทรง WHA ถ้ารอบหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเราตรงนี้นะครับ ม้ายังไม่ได้ขายเนาะส่วนหนึ่งเพราะว่า สำหรับตัว WHA อ่ะ มาร์คทำกำไรกับมันไปรอบหนึ่งแล้วถูกไหมตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูตั้งแต่วันที่1ทำมารับพร้อมมาร์ควันที่1ตรงนี้นะครับ ก็จะขายตรงนี้บวกไป 10% นะครับ รอบที่2ที่มาร์คบอกก็คือในสัปดาห์นี้เนาะว่าให้รอย่อลงมาก่อนอันนี้คือไม้แรกอันนี้คือไม้2นะครับมาร์คก็รับตามแผนที่วางไว้เลยไม้แรกกับไม้2เนาะแต่อาจจะไม่ได้เต็มสูบเหมือนเดิม เพราะว่ามันใกล้หมดรอบแล้วเนาะ ดังนั้นเหลือสัปดาห์หน้านะครับให้เล่น นะแต่รูมสัปดาห์หน้าคือจบเท่าไหร่มาก็ขายครับก็มาดูเอาว่ากำไรที่ได้คือกี่เปอร์เซ็นต์ค่อยว่ากันตรงนั้นเนาะ ตัวนี้ยังให้ไปต่อครับ SVOA ตัวนี้ ก็ขายไปแล้วเช่นเดียวกันในแท่งนี้3บาทนะครับขายที่3บาทเลยนะบวกไป 5% นะครับสำหรับตัว SVOA เนาะแต่ว่าถามว่า SVOA ได้เยอะไหมก็ไม่ค่อยได้เยอะครับก็ประมาณ 1,000 2,000 ประมาณเนี้ย เพราะว่าเรามาเล่นในช่วงท้ายแล้วนะครับ SVOA เพราะว่าเนี่ย คือเรารอมันย่อแบบย่อจริงจังอ่ะ มันไม่มาใช่ไหมมันไม่มาพอมันมารับเลยนะครับก็ได้ที่ราคานี่แหละ 2.80 พอมันกลับไป3บาทคือมันกลับไปเร็วมากให้เพื่อนๆดูแท่งนี้กลับไปเร็วมากปุ๊บ ซื้อวันที่21วันที่22มาขายแล้วอ่ะ <laughs> ขายวันเดียวนะครับซื้อวันเดียวขายวันเดียว เนาะเพราะว่าเราก็แค่ทำตามแผนนะครับแล้วก็ถือว่าจบรอบ SVOA สำหรับจริงๆราคาน่าจะอัพไซด์ขึ้นไปได้นะแต่มาร์คมองว่า สำหรับมาร์คพอแค่นี้แล้วกันสำหรับตัว SVOA นะครับ ตัว Land and House นะครับLand and House เนี่ย เดี๋ยว ตัว Land and House เนี่ยขายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรอบที่2เช่นเดียวกันวันที่15เพื่อนให้สังเกตนะครับว่าตัวไหนที่มาขายไปแล้วรอบแรกมาจะจบรอบเนาะเพราะเราซื้อกันวันที่1ถูกไหมซื้อวันนี้ อันนี้คือวันที่เราขาย นะครับ แล้วเราก็ซื้อคือวันที่เราซื้อนะครับตามแนวรับเลย8.65เนาะตอนนี้มันก็ยืนที่ 8.70 มันก็ยังกำไรอยู่มาก็มองว่าเอ๊ะ สัปดาห์หน้าน่าจะ ขยับไปได้อีกนะครับสำหรับตัว Land and House เนาะทรงมันยังสวยอ่ะ แล้วก็ธุรกิจของเขานะครับ Land and House กับ Origin ต่างกันตรงที่ Land and House อ่ะจะเป็นแนวราบเยอะนะ ส่วน Origin จะเป็นแนวตั้งเยอะดังนั้นพอร์ตของเราอ่ะเวลาเราจัดอ่ะ เราก็ต้อง จัดให้มันแบบมีความหลากหลายนิดนึงแต่ว่า ในอุตสาหกรรมเดียวกันอ่ะเราไม่ควรเอามันมาทั้งอุตสาหกรรมไม่ใช่ว่า จะเล่นหุ้นอสังหาแต่เลือกมันมาทั้งกลุ่มเลยนะ Land and House Siri Noble Origin AP คือแบบดึงมันมาทั้งแก๊งอ่ะ อย่างเงี้ยไม่ค่อยคุ้มนะครับดังนั้นเราต้องหาตัวที่แบบ มันน่าจะมีราคามันยังไปได้เนาะแล้วก็ยังมี upside ขึ้นไปได้ต่อนะ สำหรับ Land and House ตัวนี้มายังให้ไปต่อนะครับในสัปดาห์หน้า อ่ะมาทวนกันหน่อยนะครับมีตัวไหนบ้าง WINMED ออกครับ KTB ไปต่อครับ SICT พอแค่นี้ครับ ASIAN ไปต่อครับ EPG พอแค่นี้ครับ TACC พอแค่นี้ครับ Origin พอแค่นี้ครับ WHA ไปต่อครับ SVOA พอแค่นี้ครับแล้วก็ LH ไปต่อนะครับในสัปดาห์หน้านั่นเอง ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ หุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเรานะที่เราจะไปเล่นกันต่อในวันที่27นะครับจนถึงสิ้นเดือนนั่นแหละเนาะแล้วทีเนี้ยในเดือนมกราเราก็จะมาวางแผนกันใหม่นะว่าเอ๊ะตัวไหนนะที่เราจะเอามาเล่นนะครับในเดือนมกราทั้งเดือนหรือว่าทั้งสัปดาห์ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องมาร์คตอนนี้มาร์คดีใจมากเลยนะครับที่ช่องอ่ะมีคนติดตามถึง100แล้วนะ คือ ไม่คิดว่าการที่แบบเราไม่ได้โปรโมทเนาะแต่เราทำในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้ว คนที่ เขาชอบในสิ่งที่เรา ชอบเหมือนกับเราอ่ะเขาเข้ามาติดตามเรานะครับมาดูแล้วก็ อาจจะ ใครที่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะครับมาร์คก็จะบอกวิธีการเริ่มต้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นไปพร้อมกันนะครับเราอาจจะไม่ใช่คนที่แบบมีรายได้ที่เยอะเนาะแต่ว่าถ้าเราเจียดมันมาลงทุนบ้างเนี่ย มันก็อาจจะสร้าง เหมือนกับเม็ดกำไรนะครับเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆให้เราได้ มีเพิ่มขึ้นนะครับ มาร์คเชื่อว่าแบบนั้นนะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ